รวมไทยสร้างชาติเหลือแต่ประชาธิปัตย์ยังไม่มาเลย เห็นไหมคะ รวมไทยสร้างชาติค่ะลุงตู่อยู่ต่อนี่ค่ะนี่ค่ะแจกหน้าบ้านเลยค่ะ นี่นะคะแจกหน้าบ้านเลยนะคะ ลุงตู่อยู่ต่อค่ะ ยังไม่เห็นของประชาธิปัตย์เลยนี่ก็มาแจกหน้าบ้านเมื่อเช้าค่ะ ยังไม่เห็นของประชาธิปัตย์เลยของประชาธิปัตย์เบอร์26นะคะ เบอร์26ค่ะประชาธิปัตย์26อันนี้เบอร์22นะคะ ลุงตู่อยู่ต่อเบอร์22ประชาธิปัตย์เบอร์26ค่ะ สารแน่สารแน่